ผมชื่อเด็กชายรัชพงษ์ชัยราชอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5
บอกเลยก็บอกได้เมื่อกี้คุณหยุดมากวนผมเลย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพีวินนนท์สนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5
เห็นไหม
ผมได้เป็นตัวแทนของชั้นประถมศึกษาปีที่5จากโรงเรียนปวีณาวิทยา
เฮ้ย
ผมจะเล่าประวัติเนื้อหาให้ฟังนะครับ
มาให้ผม
เออมันต้องถ่ายงานนิดหนึ่งมึงถ่ายมึง
การ ชื่อบึงบอระเพ็ดนี้
มึงคอยส่องชาติถึงถอยหลัง
ได้มาจาก
มึงจะได้มี
คนในท้องถิ่น
วิดีโอสวยเห็นไหมมึงจะเห็นข้างบน
ว่าสมัยก่อน
แบบ
เอาขึ้น
มี
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง
เอาขึ้น
บอระเพ็ดอยู่เยอะ
เอาขึ้นเอาขึ้น
แล้วก็มี
เอาให้เห็น 80 80 เอออย่างนี้
กุ้งเยอะมาก
แป๊บ
ไอ้หนึ่งบอกให้เอาขึ้นหนึ่งแม่ขึ้น
ก็เลย ตั้งชื่อว่าบึงบอระเพ็ดและชื่อเก่า
คุณหนึ่งหลบ หนึ่งหลบ
ลบลบลบ
ชื่อ
ตรงนั้นนะคุณกิ๊บหลบด้วย
ทะเลเหนือ
ไอ้ปูลบปูเพื่อน
และชื่อที่สองชื่อว่าจอมบึง
อย่าลุกอย่าลุกก้มไว้ก้มแล้วหลบ
แล้วก็ชื่อที่สามก็คือชื่อปัจจุบันที่ชื่อว่าบึงบอระเพ็ดนะครับ
โทษค่ะ
พืชนั้น
ก่อน
มีอยู่ 44 ชนิด
ตัดน้ำ
สัตว์มี 184 ชนิด สัตว์ปีก
ไม่ต้องเอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ตัดปีกมี ถึง100ขึ้นไป
กำลังดู
แผนผังของที่นี่ก็มีอยู่ดังนี้
โอ้โทษ
มีอุโมงค์ปลาและ
เกือบเข้าไป มีชาติมงคลด้วย
ที่แสดงจระเข้แ
โบหาย
แดงลิงนะครับผม
เนี่ยตรงนี้กำลังได้วิวสวยเลยนะ
ล้วก็
เอามันก็เห็นอยู่เนาะ
พิพิธภัณฑ์ จระเข้นะครับและ ปลาน้ำจืดหลายชนิด เช่นปลาตะตอ ปลากระเบนน้ำจืดและ อย่างอื่นอีกมากมาย
การแสดง
ภาพด้านหลังเรานี้นะครับคือ เมืองสวรรค์หรรษาบึงบอระเพ็ดนะครับผม
และ
บึงบอระเพ็ดนั้น ที่จริงแล้วมีพื้นที่ประมาณ 132,737
แต่ในตอนนี้เหลือแค่ 60,000 ตารางกิโลเมตร
กลับแล้ว
ควบคุม
กลับแล้ว
ขอบคุณที่กินพื้นที่ไปมี3อำเภอ อำเภอนครสวรรค์อำเภอชุมแสงและอำเภอท่าตะโก
ผมขอจบเลย
ผมขอจบการเสนอ เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ